บุกลุกคนดังวันนี้เราได้โอกาสล้วงความลับที่บอกได้คำเดียวว่าถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าหนุ่มหน้าทะเลนมิวสิก AF4 เขาพกอะไรติดกระเป๋าแบบที่ขาดไม่ได้แล้วก็ตกกระจายอย่างแน่นอนค่ะ
คืออันนี้เป็นกุญแจรถเป็นกุญแจรถของนิวเองครับเป็นกุญแจรถของนิวเอง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นกุญแจรั้วที่บ้าน
อ่า
ส่วนนี้เป็นกุญแจในบ้านทั้งหมด ส่วนนี้ก็จะเป็นกุญแจรถอีกคันนึง
ค่ะ
แต่พอดีวันนี้มันติดมาด้วยครับ ตอนเด็กๆเนี่ยคือคิ้วผมมันจะเป็นเหมือนคิ้วยักษ์ ที่มันเป็นแบบมันเป็นปกติเลยครับ คือเป็นคิ้วเงี้ยแล้วก็งนขึ้นมาใช่กระดกขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยเราก็แบบอยู่โรงเรียนเราโดนล้อว่าเอ้ยอะไรวะทำไมคิ้วเป็นยักษ์ปะเนี่ยอะไรเงี้ย เราก็พยายามกดลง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 เรื่อยๆข้างหนึ่งมันหาย ข้างหนึ่งไม่หาย เราก็หมั่นไส้เอากรรไกรตัดซะเลย แต่ว่าพอมันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็แบบมันก็เป็นขนชี้ๆขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นข้างเดียวนี่ ทีเนี้ยผมก็เลยเอานิ้วเนี่ยดันลงมาเรื่อยๆดันทุกวันเกาเกาจนมันเป็นแผลครับ จนมันเป็นแผลแล้วตอนนี้มันเป็นแผลเป็น พอมันเป็นแผลเป็นแล้วเนี่ย มันจะไม่เท่ากันถาวรแล้วคิ้วอ่ะมันจะแหว่งแหว่งนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เราก็จะพกไป คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมาเขียนขนจมูกฮะ จริง ๆ แล้วก็เอามาเขียนคิ้วแหละครับ คืออันนี้เนี่ยแท่งนี้เนี่ยได้มาจากคุณย่าเลย แล้วก็เอาไปเขียนแบบนี้
ไว้ไว้ไว้พกดินสอเขียนคิ้วด้วย นี่เป็นความลับสุดยอดเลยนะเนี่ย วันนี้เรียกว่าค้นกระเป๋าหนุ่มมาดกวนคนนี้กันแบบหอมปากหอมคอแล้วนะคะ เพราะกระเป๋าใบน้อยไปหน่อย แต่สัปดาห์หน้าพบกับสาวที่พกกระเป๋าใบใหญ่มาก แต่จะเป็นใครต้องรอชมกันนะคะ